ดีซะจริงๆ โตแล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย เนี่ย ฉันบอกให้รอไง ไม่เข้าใจคำว่ารอเหรอ เธอหายไปก็ไม่บอก ฉันตกใจมากนะ เป็นอะไรไหมเนี่ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า โอเค ไม่ได้เจ็บอะไร ฮะ อะไร ยิ้มเป็นด้วยฮะ หิวใช่ไหม ไปกินข้าวกันเถอะ เธอชอบของกินนี่นะ ว้ายตายแล้ว เธอเนี่ย หลุดมาจากป่าหรือยังไง เป็นลูกหมาป่าปะเนี่ย ทำไมทำอะไรแบบนี้ได้อะเนี่ยฮะ เอาละดูนี่นะ ทำแบบนี้ลองดู ลองทำดูเอง ใช่ใช่ อย่างนั้นแหละเยี่ยม <laughs>